สวัสดีชาวกะเหรี่ยง KN ทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็ มาอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะครับผม
ใช้เดือนนี้เนาะ
ตอนนี้เรา
เลอะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ทำบุญนะครับผม วัด พระพุทธบาทผาหนามนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ช่วงเย็นๆ อันนี้อยู่บนดอยสูงนะครับผม
เหมือนกับพอด
ครับ
ลอเตี้ย
นี่ เงียบสงบมากเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูสถานที่รอบๆนะครับ
นี่ แล้วตื่นเลยเนาะโดนแวกกว่าเด้ ให้เลยนะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้น ดอยมาครับผมเป็นบันไดไม่กี่ขั้นนะครับ แต่เราขึ้นมาใกล้จะถึงที่นี่นะครับผม
นี่
ถ้าเรา
เหยาะทั้งวันก็ไม่หมดฮะ
มีน้ำท่วมนะครับผม มีน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมนะครับทุกคน
น้ำท่วม
น้ำไหลมาจากถ้ำ
ก็แห่ก็มาครับ
ก็ครับสาวน้อยอ้วนตุ้มครับ
เฮ้ย นกอะไร
เฮ้ย ไม่ใช่นกครับแต่เป็น
กระรอก
กระรอกครับผม
กระแต กระโจง กระจาก
ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะลิงแตง
เริ่มเลยนะครับผม
เริ่ม คือตอน บาร์บี้หน้ากากมาพี่หน่อย
หน้ากากได้ไหมหรอ
ทอลีทอลี ทอลีทอลี
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับกระตือหรอคือเลยกระตือหรอ
ทอลีทอลี
ตือดิตือดิ คุณผู้ชมครับทุกคนดูครับข้างหลังผม บรรยากาศครับผม วิวหลักล้านครับผมวิวหลักล้าน
ราคาหลักร้อย
เดินทางหลักร้อยวิวหลักล้านครับผม ใช่ว่าทุกคนจะมาได้ครับผม
ดูเหยียบ
มีของ
ไม่เข้า ต้องหาอะไรคอยบัตรหา
โอ้ดูบรรยากาศ
คือเจ้าบาก็รู้หลังเนี่ย
นะครับข้างล่างนู่น
เขาเนี่ยก็เลยถ่ายรูปแล้วจุดชมวิวเรื่อยๆเลยนะ
นะครับเจดีย์จ้ะ
เวลาบาจ้ะ
อันนี้เจดีย์เงินนะครับผม ส่วนตรงนั้นเจดีย์ทอง
เงินกับทอง อันนี้รอยเท้าอะไรครับ อันนี้เขารดน้ำหรือเปล่า อ๋อเขาหยอกเหรียญ หยอกเหรียญไหลลงไปฟู
ไม่มีเหรียญนะครับผม
หยอกแบงค์ไม่ไหลฮะดูเนี่ยแบงค์ค้างขนาดแบงค์ค้างเหรียญก็ค้าง
โอ้แตกเลยใครทุบเนี่ย มาครับผม
สบายเลย
ชมข้างในโบสถ์นะครับผม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ระยะถ้าดึงเลยเขาถึงเล่นระยะหรอ
สูงมากครับผม ดูสวนลำไยครับผม อย่างกว้างครับผม
เยอะไม่เยอะอย่างดูครับ
สวนลำไยทั้งนั้นเลยครับผม
ลำไย กินทำปีครับนี่โรงงานลำไยครับ
โรงงานลำไยครับผม
รับซื้อลำไยครับ สองโรงลอยสองโรงลอย
นี่ครับโรงงานลำไยครับผม
นี่
นี่เป็นสวนลำไยทั้งนั้นนะครับผม
เนี่ยลำไยเลย มันเลยแยกก่อนเลย
บรรยากาศ ดีมากนะครับผม ร่มรื่นสบาย แล้วก็สูงมองแบบสุดลูกหูลูกตานะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาได้นะครับผม ก็อยู่ที่ ลำพูนนะครับผม ลำพูนบรรยากาศดีมาก สามารถมาแวะชมแวะดู ว่าแวะเที่ยวทำบุญได้หมดนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า ตอนนี้เราอยู่ที่เจดีย์เงินนะครับผม เราจะมีเจดีย์เงินกับเจดีย์ทองนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเจดีย์ทองทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู การโยนเหรียญ โยนเหรียญลงถังนะครับผม โยนเหรียญนี่ นะครับเป็นกระดิ่ง
ล้อเรือขากลายอ่ะ 1 2 3 4 5ไอ้ที่อยู่นี่ เอาไปที่กล่าวว่า เลิกคุย5 เหรียญใช่ไหมหนึ่ง ว่า ไม่ว่าเลยไม่บอก ไปแกม้อยเอาของตัดบาทเลยมุกบาปีเนี่ย
พี่แป๊บเจ๊นะ
ได้โชคลาภโอ้ได้โชคลาภแล้วล่ะ
ป่าชุดอะไรเลยม้อยเลยบ้าเลยเต้นนะ ว่าบ้าเลยปลีเขาลอยบีดาเขาลอย
<laughs> จะบ้าเลย
ไอ้ บักไว้เช่นนายเนี่ยที่นายให้ลีเด็กเนี่ย
บ้าแล้วก็ดูเราแต่ละคน ฮะ
ที่นายอ้อยเลยให้ไม่เล่นเลยเหรอ
เฮ้ย
นะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะโยนนะครับช่องโชคลาภนะครับผม
โอ้โหเข้าเต็มเต็ม
โชคลาภต้องมาแล้วครับผมประจำวันเสาร์นะ
ไปเช็ด คนเลย
มา
นั่งสมาธินะ
ทำหน้าปก
แต่พอเริ่มมือหลักขาดกัน มาละเว้ยมาละวะ ที่มีรับยา ที่มีรับยา
No วันนะคะ
จุใจ จุใจ
เอ๊ะน้ำมันคือบ่อย
น้ำคือจีละชอ
วันนั้นน่ะคือ
อ๋ออย่างนี้ว่าช่วยเหลือชอแม่แม่
คือบ่
นั่นเนี่ยชอละชูชอแล้วเนี่ยล่ะ
เริ่มด้วยชอเริ่มด้วย
อ่า
จะดีบ้าชูดาถอดนะได้คิดแควแท้
เนี่ยปูบ่
เว้ยชอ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  ให้มู
เนี่ยนี่เลยจ้างเขียนว่าเราผัดใช้หรอ
ตอนนี้ปูบ่
กูเลยมูยช่วยกรอเลย
เนี่ยปืนหลังจานตึกแล้วเราวิ
แค่ตัวรุ่นยังมาทำได้เลย
มึงอ่ะพักที่กับมึงอ่ะดูรักว่าไปมั้ง
ดูดนี่ดะ
ฮัลโหลได้มึงอ่ะอะไร ยังมันบาลาเวบาลานี่เลย
เคยรู้ไปไม่ได้มันละ มาที่หรอ
หายจอเลยเด้อ
เนี่ยนะ
ใครว่าโดยป่าตามูเป็นมา
เดี๋ยว
ดูได้ก็วิลีนะ
เฮ้ยพูดได้
เลิกปากก็วิลี
จะเลิกไป
ไปกินละกว่าเลิกละนะก็
ก็ลงเนี่ยเลยมาสู้คุยเนาะ
ตะกุยกลอตะกุยกลอบอกเก๊กลอตะละโลในทักว่าท่านเนี่ย นี่เล่พื้นเนี่ยพุทธคาก็จอบปันหมอ นี่ถ้าพูก็จอบปันเนี่ย กระตาก่อน กินละกินละกินละ เวลา
ก็อาจจะเจอดี
ฮะแกตับลีดาเดี๋ยวบอกควายนั่นน่ะอ๋อเราแค่ตัดเจ้อ๋อบ้านก่อผู้ชายเขาเนี่ย
แต่แล้วเลิกชอตับลมบุโคเดตัวบ้า
เฮ้ยที่เราเข้ากันหน่อยแล้ว
ตามบนได้อยู่แล้วเราได้บ้ายังรู้ตัวก็อย่างนั้น
เดี๋ยวพามาให้ดูนกยุงนะครับพี่น้อง ใครไม่เคยพบเห็นนกยูงตัวจริง ทบกาละทบกาดู ทบกามันไปแล้วทบกา นี่แค่เจียทีเนาะ
เราที่เอาบ้านไหน
บ่อน้ำทิพย์นะบ่อน้ำทิพย์
เราที่เอาที่บ้านไหนเจียที่
เจ๊ไม่ได้ละแต่ที่เราปลูเลย
ดอ
ตุเจเราเนาะได้ตุ
ตุเจเราไม่อะไร
ก็จูบุบล่ะมาคิดยืมมา
อีเจเลย
โอ้เจ็ดรถแขวน
น้ำ
ไม่ได้พลาดไม่ก็หลับพลาดแก่
น้ำคือ
โอ้ได้ทิปรอดบอยมาเนี่ยมันได้ทิปรอด
จัวที
เลือดป่าหยอดดิ ถ้าเลือดเบอร์คู่เนี่ย
ว่าหนึ่งอย่างหมอมากเบอร์
มาได้ มาได้ มาได้มาได้
บ่อน้ำทิพย์นะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปลงบันไดที่ขึ้นมาด้วยเท้านะครับเมื่อกี้เรา ขับขึ้นมาด้วยรถนะครับผม อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับปลาคาร์ฟ เดี๋ยวเราจะพาลงไปนะครับผม หรือว่าทางจะชันจะสูงแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันครับไปครับทุกคน อันนี้ขาลงนะครับผม ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ 200-300 ก้าวนะครับผม
ดูดูนะก่อนนะกินเล็กไปดิ
ใช่
ดูนะก่อน
ครับ นะครับ น้าอุดครับผมน้าอุดครับผมอยากถ่ายรูป แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ครับผม
ดูตาแต่ว่าเด็กเนี่ยดู
<laughs> นี่ครับข้างทางก็จะมีพญานาคราชนะครับผม แล้วก็เป็นแบบ พญานาคราช กินหางนะครับผม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรา ลงไปครับมันก็จะชันนิดหน่อย ทางขึ้นประมาณ200 กว่าก้าวนะครับผม ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้ เราก็ลงมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่เห็นข้างล่างเลยนะครับผม ถ้าจะสูงพอสมควร เราก็ลงกันเรื่อยๆนะครับผม เราไม่ใช่ สายงองแงงนะครับผมเราคือสายลุยครับ พื้นที่สูงพื้นที่ต่ำพื้นที่ลึกลับ เราก็จะเดินเข้าไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ใครที่ติดตามช่องกะเหรี่ยง KN ก็จะรู้ว่า เราลุยทุกที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นป่าเมือง หรือวัดหรือ แม่น้ำเราก็ลุยมาหมดแล้วครับผม รอให้ ถึง 1,000 Subscriber ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ซื้อ GoPro นะครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็เรื่อยๆ ตอนนี้งบประมาณก็ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมเราก็ใช้เท่าที่มีก่อน โอเคครับ อันนี้พญานาคตัวที่2นะครับผม จะมีพญานาคข้างทางครับผม3ตัวเรียงกันนะครับผม
เฮ้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงข้างล่างแล้วนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นมีเสียงนกร้อง ตอนนี้เราก็ มาอยู่ข้างล่างวัด นี่เป็นหลวงปู่ขาว องค์ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เที่ยวชม วัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับกันละ ถ้าคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
แล้วทีนี้แหละได้เลย